องค์ความรู้ที่สี่ คือปีติ คำว่าปีติแปลว่าความ อิ่มใจ ความปีติคือความอิ่มใจ เป็นองค์ความรู้ที่ล้ำเลิศประเสริฐ เรียกว่าปีติอย่างนี้เพราะเกิดความ ซาบซ่าน บางทีขนลุกสู้ชูชัน ผมก็ ลุกสู้ชูชันเหมือนกัน เกิดจากการที่เรา ประสบความสำเร็จอันล้ำเลิศสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แม้กระทั่งเราเชียร์ ใครคนใดคนหนึ่งทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเกิดประสบความสำเร็จ เช่นในสมัยนี้คนเชียร์ฟุตบอลนะพอฟุตบอล ที่ทีมที่ตัวเองเชียร์ชนะ โอ้ยมีความปีติมากบางทีพูดไม่ออก คนเชียร์กีฬามวยเนี่ย มีบ่อย ที่ช็อก นะคน ถ้าไม่ปีติก็ช็อกเพราะ มวยแพ้ก็ได้นะ เพราะชนะก็ได้ เคยได้ยินข่าวว่า แชมป์โลก มวยสากล มวยไทยที่ชกสากลนะ ป้องกันแชมป์โลก ชนะน็อก ผู้ รุ่นผู้เชียร์ ปรากฏว่าน็อกตัวเองตายเลย อันนั้นก็แปลกอยู่เหมือนกัน ปีติ ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแต่ว่า ปีติอาจจะเกิดจากความ มั่นใจความภาคภูมิใจ ในการที่เราได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือยังไม่เกิดก็ต้อง เพียรพยายามให้เกิดความปีติขึ้นมา พอใจปลื้มใจว่าเราได้ทำสิ่งนี้ นี่คือ เราตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องมันดีแล้วก็ได้ประโยชน์แน่ แม้ยังไม่ได้วันนี้ก็ได้ แน่นอน ในการข้างหน้าอันใกล้ เป็นองค์แห่งความรู้หรือองค์แห่งการตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าเหมือนกันพระพุทธเจ้าบอกไว้ ปีติ ความอิ่มใจ ถ้า นั่งหดหู่เศร้าใจอยู่ ลองนึกดูว่ามันจะหาความรู้ได้อย่างไร หาไม่ได้ ต้องมีความรู้ได้จากการ อิ่มใจที่ได้ทำสิ่งนี้นะ